มาแบ่งเอาเด้อนี่ อ่านี่ นี่เด้เจ้ายางมันจะเป็นงูมันก็กัดเอาแล้ว โอ้ย
โอ้ โอ้เพิ่นพากันไปเบิ่งสถานที่เนาะ
ความที่ได้เนื้อมันสิบ่เละบ่เฮ้ย
ช่วง ช่วงยังรอดตัวเลขครับท่านผู้ชม ยูทูบเบอร์ดังๆกับพากันมาเก็บ
เป็นเป็นยังเป็นรายได้หมดตอนนี้เนาะ
บ่แม่นได้ได้ครับเพียงแต่เอาไปใส่ส้มตำ
ว่าแล้วถ่ายคลิปเอารายได้เสยนะ
<laughs> บ่แม่นมันมันเกิดเป็นการล่อนะล่อซื่อๆมันก็สิอันนี้ ก็เลยมาเก็บ
คิดว่าเฮ็ด
เก็บมะกอกครับผม
เด็กใบใหม่มีเหล็กนี่
บักกอกเอาไปใส่ตำส้มตำครับเพราะว่าคนอีสานนี่
สองหา
เอาแล้วสองหาไอ้
บ่ต้องใส่บักนาวครับท่านผู้ชมตำส้มตำนี่ใส่ ใส่มะกอกนี่อร่อยมันจะออกเปรี้ยวๆหวานๆนิดนึงครับ
สองนะเพิ่น
หวานแบบธรรมชาติครับผมไม่ใช่หวานน้ำตาล คนไหนที่ไม่ชอบหวานแล้วไม่ใส่มะกอกนี่อร่อยมากครับ
เหล็ก
นี่ครับช่วยกันเก็บ
ไหนไหนสองห้า
เดี๋ยว เอามาอย่างเงี้ยเหมียว
เฮ้ยสาม
ดูครับบนต้น เยอะมาก
สอง ไม้สามมีเบิ่งยังสี่สอง
โอ้ นี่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 
มาเจอแล้ว
สตาร์ด้าสตาร์ด้า เลขเลขเลขในใบใหม่ครับ นี่นี่
ไม่
สองห้า
อ๋อสองห้า รอรอรอหวยคำนวณอย่างเดียวครับท่านผู้ชม
มะกอกไม่เกี่ยวอ่ะ
มะกอกนี่ก็เกี่ยวครับรอไป นับดูลูกมะกอกจะได้กี่ลูก
กอกเอาไว้ใส่
เอาไปเบิ่งในบ้านเขาเจอกระเจ้าเก็บไว้
ข้าวมะกอก เบิดล่ะ
นี่ครับที่เดินก้มๆไม่ใช่หาอะไรนะครับก้มหา ลูกมะกอก เอาไว้ใส่ส้มตำ แต่ว่าก็ว่าตามจริงไปหาซื้อตลาดเก่าต้องเที่ยวกับบ่มีดีเด้ อย่าว่ามีได้บักกอกไม่ว่าจะหา ซื้อได้ง่ายๆอยู่เด้
ชอบกินหลาย
เพราะว่าคนมักกินครับ
นี่เด้ไอโอ้ยเดินไปเดินมา
คือตะหวานอยู่เพราะว่าหน่วยมันหน่อย
จะเป็นงูกัดแล้วนี่
มื้อนั่นคุณยายลีมา ไปกินตำหุ่งพาไปกินตำหุ่ง
ไม่ใช่
หมดเลยครับผมวิ่งไปเลยครับ
ต้องอัดรถเนาะ
เอา
นะครับท่านผู้ชมเนาะ
น้องไอไปไหนล่ะ
นะครับนี่เป็นเอ่อเลขบัญชีนะครับของเอ่อ
ไอสตาร์ chanel
บ่ต้องตัดกับว่าอารมณ์ไปเลย
ทางวัดนะครับท่านผู้ชมเนาะ เอ่อเป็น <laughs> ยังขำครับ
เอาก็เอาตัว
เจตาพุทธแล้วนะครับ นะครับเป็นเลขของเอ่อบัญชีทางวัดนะครับเนาะเป็น เอ่อธนาคารกรุงไทยนะครับท่านใดที่เอ่อมี โชคมีลาภนะครับในงวดนี้นะครับก็
ว่าจะร่วมทำบุญ
จากเลขนะครับของเอ่อ สูตรและก็เลขความฝันเนาะ นะครับก็ซอยบริจาคกันคนละหน่อยเนาะนะครับก็ คนละร้อยสองร้อยนี่ก็ได้หลายเลย
คนรวยคนจนเพิ่นก็เฮ็ดคือกันนั่นล่ะครับท่าน
มันได้น้อย ทราบที่ไปพอคนรวย
ผมอยากถามอยู่ว่าขันย้ำเว้านั่งลงได้บ่
หลอกผีจ้ะ
อยู่วัดป่ากับยางออกเดือด
ไอ้เรายังสั่นบ่ถือ
นางแข้งแบบเออ เขาน้ำกั้งย่างเนี่ยโอ้
เราจังสั่นเขากับบ่มาเมืองเฮาแล้ว
นี่ครับท่านผู้ชม
คนรวยๆเขาไว้
แต่ว่าคือ
ข้างล่าง
เศรษฐีเขาบ่เบิ่งเด้อ
นี่จะเป็น
มวนเนาะ
ตัวเลขที่
คนหลายเลย
พระอาจารย์เพิ่นได้คำนวณมาครับท่านผู้ชม เป็นหวยคำนวณ
แม่นได้เงินมันมวนๆสิคือสิคักเนาะ
งวดของวันที่หนึ่งธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม อันนี้ก็จะเป็นวัดป่าคือกันครับ
เอานี่เด้อเอานี่เด้อ
แต่น้าพัดลมมันห่อนเปิด
ท่านผู้ชมเป็นวัดป่าครับอยู่อำเภอสามชัยคือกันครับเพราะว่า
แบตเบิด
วัดป่าทางอำเภอสามชัยนี่เพิ่นจะมีหวยคำนวณอยู่สองวัดครับ
เอาแล้ว
ตามที่พระเทืองเคยเดินทางมาถ่ายถ้ำครับผมงวด ที่ผ่านมาครับอาจารย์เพิ่นก็ให้เป็นวิ่งสี่นะครับท่านผู้ชมวิ่งสี่ แล้วก็มีเลขอีกประมาณสามสี่หางมั้งงวดที่ผ่านมาเพราะเทืองก็จำไม่ค่อยได้ครับ ก็จะมีสี่หกอยู่ด้วยครับ
ว่าสมแขวได้
หางหนึ่ง ซึ่งตรงๆเลยครับสี่หกไม่ต้องกลับ
เอ้ยเนาะ
ไม่ต้องกลับครับผมสี่หกงวดนี้ก็ มาติดตามอีกครั้งหนึ่งครับเพื่อเอาไปฝากท่านผู้ชมแฟนช่องนะครับผม นี่ดูกันชัดๆเลยครับงวดของวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับ เด่นบน นี่ครับ
โอ้ยตาย
โอ้มันก็จะเบิ่งยากนะครับท่านผู้ชมเพราะว่ามันกลางคืนแล้วครับช่วงนี้ก็ค่ำแล้ว เด่นบน
ออกมาเองเรื่อง
เด่นแปดเด่นศูนย์เด่นหนึ่งครับ
แซวเขา เอาที่เทตักตัวแห้งแล้ว
แปดศูนย์หนึ่ง เก้าสามหก เป็นอย่างที่ว่าแปดศูนย์หนึ่งกับเก้าสามหก เฮ้ยนี่ครับพระอาจารย์
คือมาถามผู้คนเยอะ
มันเนี่ย มันมันล่างกับบน
โอ้ตัวตัวนี้ล่างบ่
ไปชมเนาะ
โอ้ตัวนี้เด่นเก้าสามหกนี่เป็นล่างเป็นบ่ครับ
เป็นเด็กเด็กล่าง
ก็ยัง
โอ้ครับผมพอเที่ยงกับสับสนครับท่านผู้ชม
ต้องเศร้าเลยครับเป็นธันวาคมนี้นะครับ
นี่ครับ
ไก่ๆโค้งถ่ายที่เก่า
มามาเบิงมาเบิงน้ำของ บุญธรรมนำโชคครับผมเพิ่นเขียนให้จังแมนแนวนี้ครับ นี่ครับโอ้ย
สวัสดีอีกรอบหนึ่งเนาะ
สั้นเนาะ
ขออำลาพาจากอีกละบอกไปบอกมากกับ
นี่ครับ
งงเจ้าของนะครับมีคนเซลหลายนะครับท่านผู้ชมเนาะ
เด่นบน เป็นเด่นแปดเด่นศูนย์เด่นหนึ่ง
นะครับพอกันในคลิปใหม่นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวขออนุญาตไปหัวก่อน
เน้น เก้าสามหก ยังว่าเก้าสามหก
คลิปของแต่ละคนแต่ละคลิปของแต่ละ
บ่แม่นได้บ่แม่นได้
นี่ครับ
คนนี่ว่า
มันจะเป็นเด่นล่างนะ
โอ้ เอาตัดตัวนั้นออกเนาะ ครับตัดออก บัดนี้เลขสองตัวกันนี่แหละครับบุญธรรมนำโชคคนเขียนให้ครับท่านผู้ชมก็เป็นเก้าเป็นสามเป็น
นั่งอยู่ทางนั่งหัวควนหมู่
เป็นหนึ่งเก้าสามหนึ่งห้าหนึ่งสองศูนย์ครับผม นี่เด่นล่างก็จะเป็นเก้าสามหก จับคู่ให้ก็คือสามเก้าสามห้า
ลงคลิปจดนะครับแต่ก็ไทยก็ซื้อไว้
เจ็ดสามสามหนึ่งศูนย์หกครับ
ไปมองได้ก็จดเอาแต่ละสองหน้ากระดาษ
นี่ครับให้เน้นเน้นนะท่านผู้ชมเน้นนี่จะเป็นหนึ่งเจ็ดกับสองแปดบนครับ
ไว้แล้วเนาะ
เน้นข้างล่างจะเป็นหกสองกับเจ็ดเก้า
ไปฮอดบ้านประทายเดี๋ยวได้ไปลงอีก
ไอ้นี่นี่ไอ้นี่ ไอ้นี่เป็นบ่แม่นได้ตู้เสื้อผ้าเคลื่อนที่ได้เออบ่แม่นเครื่องซักผ้าเคลื่อนที่ได้เป็นหน่วยจดเลขด้วยนะ เป็นประโยชน์เป็นประโยชน์เลย
ด้วยความจำ ด้วยความจำ
นี่แหละครับท่านผู้ชม ตัวเลขยังงวดก่อนนี่พระอาจารย์เพิ่นก็ให้สี่หกตรงๆครับเพิ่นก็บอกว่าให้วิ่งสี่แต่ว่ามีเป็นคล้ายๆสี่หางหรือห้าหางจังสี่ล่ะครับที่พอเที่ยงมาทายถ้ำ งวดที่ผ่านมาก็จะมีหางหนึ่งครับที่เพิ่นให้สี่หกตรงๆเลยครับท่านผู้ชม งวดนี้พอเที่ยงเองก็เลยมาติดตามเพื่อเอาไปฝากท่านผู้ชมแฟนช่องครับเพราะว่าเลขพระอาจารย์นี่ก็เข้ามาแล้วประมาณ
บ่ได้อยู่ยังว่าถึง มึงต้องทำงาน
สามงวดแล้วครับท่านผู้ชมติดๆกันเลยครับสามงวดซ้อน
มันนี่ มันนี่หลานนะ
เบิ่งเอาครับท่านผู้ชมเบิ่งเอา
แท่นที่ผ้ามาอยู่
เอาลงใกล้ๆแน่บอกเขาเจ้าลง
เอาสมุดปากกามาจดไว้เด้อครับมันสิลืมครับผมมันจะลืม
ที่ผ้ามาอยู่
มันจะลืมนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าใกล้ๆวันหวยที่จะออกแล้ว
มัน
ท่านผู้ชมอาจจะลืมก็ได้ครับผม
คือต้องออกตรงนั้นไว้เสียค่างวด
มาครับท่านผู้ชม
เข้าใจไหม อันหลักจากนั้นต้อง
นี่ครับท่านผู้ชมเพื่อว่า ท่านผู้ชมแฟนช่องท่านใดที่มีโชคมีลาภกับพระอาจารย์ทั้งด้านอำเภอสามชัยครับผม อยากร่วมทำบุญเนาะบ่แม่นว่าจะมีโชคมีลาภหรอกครับบ่มีโชคมีลาภอยากร่วมทำบุญสร้างวัดป่านำพระอาจารย์กะโอนมาหมายเลขบัญชีนี้ได้ครับผมเพราะว่า ยังทางวัดป่าเองก็ยังขาดปัจจุปัจจัยหลายสิ่งหลายอย่างครับผมเพราะว่าจะเป็น กุฏิเป็นอิหยังล่ะครับเพราะว่าวัดแต่ละวัดก็เพิ่นก็จะพัฒนาอยู่เรื่อยๆอย่างซี่นะครับท่านผู้ชมสร้างนั่นสร้างนี่ครับผมก็ยังขาดอยู่ครับเพราะว่าเป็นวัดป่านี่ท่านใดที่ได้โชคได้ลาภครับพระอาจารย์แล้วก็ นี่แหละครับคันอยากร่วมทำบุญก็โอนมาบัญชีนี้เด้อครับ สี่ศูนย์สี่ศูนย์เจ็ดสามเก้าเก้าเจ็ดสามครับผมธนาคารกรุงไทยนะครับ จะเป็นหมายเลขบัญชีของทั้งวัดครับผมเป็นวัดป่าโยมเพื่อสามใช่ล่ะครับ ช่วยกันเฮ็ดช่วยกันสร้างครับท่านท่านผู้ชมเพราะว่าชาวพุทธเฮาเป็นคนที่มักสร้างบุญเฮ็ดทานจังซี่นะครับท่านผู้ชม
เอาไอ้เอาหรอวะ ไอ้ทาย
อืมในกระเป๋า บ่ทันได้ลาเพิ่นอยู่ ถอดออกมาเสียไว้โอ้บ่ทันได้อันนี้บ่
ครับ
เออเว้า เออทายบ่แม่นเปิดทายแล้ว
บัญชีธนาคารนะครับทางวัดก็จะเป็น สี่ศูนย์สี่ศูนย์
ทาย ทายให้ไปลบเสียงออก
เจ็ดสามเก้า เก้าเจ็ดสาม ครับผม
ผู้เจ้ามาทายเฮือนก็ได้
เพราะว่าท่านใดมีโชคมีลาภครับผมกับเลข ชุดหวยคำนวณของพระอาจารย์นี่แหละครับ หรือว่าท่านใดบ่มีโชคมีลาภก็อยากสร้างบุญสร้างกุศลเสริมบารมีแก่ตัวเองก็โอนมาได้ครับผมหมายเลขบัญชีนี่แหละครับ ธนาคารกรุงไทยนะครับท่านผู้ชม คนเฮาเกิดมาชาติหนึ่งครับท่านผู้ชม ตายไปบ่มีเอาไปหยังไปได้ครับ นอกจากบุญกุศลที่เฮาสร้างไว้ติดตัวของตัวเองครับ บารมีแนมย่ามที่ยังมีชีวิตครับ
ต้องเขา หืมสวัสดิ์
ซองขาว
ครับสุดท้ายนี้ท่านใดที่เขามาเบิ่งแล้วก็
เดี๋ยวช่องเขา
ถ้ามักตัวเลขก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง
บอกแม่น
สตาร์ดา channel นำเด้อครับท่านผู้ชม
เขตว่า คือมันดีสวัสดิ์
เพื่อเป็นกำลังใจให้พอเที่ยงในเดินทางไปหาคลิปดีๆครับผมตัวเลขเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมอีกครั้งต่อๆไปครับ
หกโมงผมสิได้ เมื่อก่อนนี่
คลิปนี้พอเที่ยงก็ขอตัวลาไปก่อนล่ะครับ
ก็สิกลับถูก
ขอท่านผู้ชมทุกท่านอย่าเจ็บอย่าจน เฮงๆรวยๆกันสุขสุขคนเด้อครับ ขอให้โชคดีตลอดปีตลอดไปครับผมไปละครับ
ปูนปูน
ปูนปูนนี่ครับปูนปูน มาน้ำกันหลายช่องครับมื้อนี้เพราะว่าเจ๊ตังคนภูไทยหรือว่าบ่าวที่ครับแล้วก็
สวัสดีค่ะ
อิหยังเกาะบุญธรรมนำโชคครับผม
สวัสดีครับ
มาน้ำกันหลายแล้วก็นี่ละครับ
ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เจ๊ตังด้วยจ้า
กดไลค์กดแชร์
เฮงรุ่งเรืองครับผม
เออ คิดได้ยังไงเบิ่งคลิปของเบาที่ไปกดไลค์